อ้าว มาอีกแล้วพี่น้อง
ไก่ต้มน้ำปลาครับ
เอานุ่มเอ็ด
สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หัวหอมแดง กระเทียม มะขามเปียก ใส่ลงไป
ตั้งหม้อแล้วติ
ตั้งหม้อ ข้างหม้อแล้ว
ปาด คือใส่น้ำหลายแท้
เพื่อไก่
เพื่อไก่สิสุกติ
แม่น วันนี้เฮาน้ำปลาใส่
ปาด มันสิบ่เข้มติ ใส่หลายๆ ใส่หลายๆ บ่เข้มบ่
เฮาสิกินเนื้อมันครับ
คันใส่หลายก็เข้มแม่นบ่
แม่น คันใส่หลายก็เกินปริมาณ
กะพอดี พอดี พอดี
แม่น
พอแล้ว บ่ได้ใส่อีหยังติ ใส่แต่น้ำปลา
ใส่ส่ำนี้ แต่ว่าใส่ผงนัวให้หน่อย
ขาดน้ำปลาไม่ได้ โอ้ ขาดอะไรอ่ะ อะไรที่ขาดไม่ได้คือ
ผงนัว
แป้งนัว
ใส่ไปเลยครับ
โอ้ มีหยังแน่ วัตถุดิบ อุปกรณ์การแสดง
บางคนสิต้มซื่อๆ ก็มี สิใส่แต่น้ำปลาก็มี เพราะว่าอันนี้เขาใส่เครื่อง เครื่องเพื่อหยัง
อยากให้มันแซ่บบ่
อยากให้มีกลิ่นหอม กลิ่นหยังจังเลย เพราะว่า
คือแบบว่าสมุนไพรแม่นบ่
แม่น
มีแต่สมุนไพรเบิด
เพราะว่าเฮาสิเน้นกิน สิกินคือหนังจีนนี่ครับ
อันนี้ทำความสะอาดไปนี่
เรียบร้อย
ใส่ไส้มัน ข้างในไหน ข้างในมัน
เรียบร้อย
คือมีไต มีตับ
เอาลงต่างหาก
โอ้ อันนี้เฮาต้มเครื่องในมันก็ต้มต่างหากบ่
ทาหม้อเดือด
แต่ว่าเกลือบ่ได้ใส่
บ่ครับ
น้ำตาลก็บ่ต้อง
บ่
ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว
บ้านเขาสิว่าไก่ต้มน้ำปลาติ
โอ้ คุณแม่สุภาพบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง นี่แหละ ให้หนุ่มเอ็ดเฮ็ดให้เบิ่ง บางเทื่อทีหลังคุณแม่สุภาพก็จะได้เฮ็ด บางเทื่อหนุ่มเอ็ดบ่มีเวลาว่าง สิบ่ได้มาเฮ็ดให้แม่ แม่ก็อยากเฮ็ด แม่ก็สิเฮ็ดกินจังซี้นะ เดี๋ยวสิลอง
ได้กินสองเทื่อแล้วเสียบเลยเพิ่นน่ะ
แซ่บ คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ตำแจ่วบักพริกดิบขึ้นพี่น้อง ตำแจ่วบักพริกดิบ ต้มก็ต้องเป็นไก่บ้านแม่นบ่
ไก่บ้าน
ถ้าไก่อันนั้นมันจะมันโพด
มันสิมันโพด แล้วก็ไก่บ้านประมาณโล
ตัวละโล
7-8 ขีดจังซี่
คันตัวละโลกว่า 2 โลมันสิเหนียวบ่
มันสิใหญ่โพด มันสิเหนียว
มันสิหยาบ
บ่เปื่อย
อันนี้พอดีแม่นบ่นี่ ตัวละโลนี่
แม่น
คือโลกว่าบุนี่
ประมาณโลนะนี่
นี่ล่ะ แม่สุภาพบ่มัก อันซุ่มตัวใหญ่กว่านี้ก็มี ตัวละ 180 200 น่ะ บ่เอา เพราะว่าบ่มักตัวใหญ่ ย้อนหยัง ย้านมันหยาบ ย้านเนื้อมันบ่พลอย อันนี้เป็นไก่สาวแม่นบ่ คันตัวละโลนี่ไก่สาว
บางคนสิกินน้ำมันนำ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็สิออกแป๊บๆ จังเลย แป๊บๆ หยังแป๊บๆ ครับ
คันเฮาเฮ็ดเฮาก็สิกินแต่ตอน
แม่น
อ๋อ
สิกินก็นั่งกินมันแซ่บพี่น้อง
เออบ่ต้องไปสับแม่นบ่
แม่น
ต้มเปียๆสุกแล้วก็สีกสีกสีกกินเลยค่ะพี่น้องตำแก้วขึ้น นี่ล่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งตอนกิน ตอนกินก็จะทำให้ดูนะจ๊ะ เอาอีกเอาที่ว่าสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนกินจักคลิปหนึ่ง พะนะ
เรื่องสีเดียด
บัดนี้สมมุติว่า มันเดือดแล้วเฮาใส่เครื่องหมดตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็บักพริก บักพริกบ่ได้ตำเอาใส่เป็นหน่วยเลยบ่
เฮาก็ตำเหมือนกันนะครับ
โอ้ตำบักพริกอยู่พะนะพี่น้อง
เฮ็ดแบบคล้ายๆเครื่องต้มครับ คล้ายๆเครื่องต้มแต่ว่าเฮาอันนี้เฮาต้มเป็นกินแตะโตมันครับ
โอ้ตำบักพริกแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าบ่
แม่น
อ๋อ ป่านนี้พ่อหม้อเดือดแล้วพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปกะสิมีเพราะว่าสมุนไพรเฮาใส่เบิดแล้วเครื่องมันจะใส่ครบทุกอย่างแล้ว ขาดไม่ได้คือ แป้งนัวนะจ๊ะ ขาดบ่ได้ค่ะ บัดนี้กะ พ่อหม้อเดือดแล้วเฮาก็จะเอาโตไก่ใส่เลยแม่นบ่
แม่น
แล้วก็ฝาปิดให้มันเปื่อยๆบัดนี้เฮาจังมาซิมบ่ หรือบ่ซิม
บ่ซิมก็ได้
อ๋อ เอาคันบ่ซิมเฮาสิฮู้จักติว่าเพิ่มปริมาณหรือบ่เพิ่มนัวบ่นัว คือเฮากาแล้วติ
เฮากาแล้วเฮาแม่นแล้ว
โอ้ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องจักแม่นบ่แม่นจักสิกาบ่กาค่ะพี่น้อง <coughs> ถ้าซิมตอนสุกแม่นบ่ ถ้าซิมตอนมันสุกพี่น้อง
นี่เดือดแล้วครับเฮาใส่ไก่เลยเลย
เออให้มันเดือดบุบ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 
มันเดือดปุ๊บมันสิเดือดแห้งพอ
ว่าสิบ่ผ่อนไฟบ่ มันจะเดือดบุบบุมันจะล้นนะ ผ่อนไฟแน่ ผ่อนไฟสักนิดหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมันสิล้น มันจะปูม ปิดบ่
บ่ปิดก็ได้ย่านกูแล้วตักออกมากัน
ใส่น้ำนะมันใส่น้ำหลายโพดติ เออน้ำมันเยอะพี่น้อง
นี่ นะครับปล่อยเขาเดือดเลย
ไก่บ้านไก่บ้านบ่ปิดบ่
ปิดฝาเลย
ปิดฝาพะนะ ฝาปิดพี่น้องเอาฝาปิดก่อน ฝาปิดจักหน่อยเนาะ บ่ต้องปิดสนิทพี่น้อง บ่ต้องปิดสนิท เดี๋ยวมันจะล้นค่ะ อันนี้เป็นว่าเสร็จสับเรียบร้อยค่ะไก่ต้มน้ำปลาเดี๋ยวให้มันเดือด ให้มันเดือดให้มันเปียๆเฮาก็จังมาซีมเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเอาโอเคโอ้ได้หลายอย่างแล้วไม่มี แซ่บๆนัวๆยั่วๆ อันนี้คือ อันนี้อ่อมนก แซ่บๆยั่วๆนัวๆ ออกไปนั่งข้างนอกสักแป๊บหนึ่งพี่น้องมันฮ้อน คุณแม่สุภาพกับหุงข้าวไว้ หุงข้าวเจ้าข้าวสวย <coughs> เดี๋ยวจักหน่อยจังไปเบิ่งค่ะ
ย่างใส่เนาะ มื้อวันเกิดคุณเอย่างใส่แซ่บอยู่เดะ
โอ้ยฮ้อน นั่งจักหน่อยก่อนจังไปเบิ่งตอนมันเดือดเด้อพี่น้อง
เจ้าลวกแล้วเจ้าจะไปย่าง
แม่นลวกแล้วมาหมัก
มันจั่งสิแซ่บมันแบบมันเหลืองมันแบบ
มันพองไง
เอาเข้าไป ย่างมันดิบๆนี่มันเทื่อสิสุกมันก็ไหม้แล้ว
มันสุกอยู่แต่มันแห้งแห้งเหี่ยวมันลีบ
ให้มันเดือดๆแล้วจะไปซีมเนาะพี่น้องเนาะกำลังเดือด
อันนี้กำลังต้มน้ำปลา
เปียๆ ต้มแล้วไก่ใส่แล้วแต่ว่าเดือดแล้วแต่ว่าให้มันเปื่อยก่อนจะไปซีม
อ๋อ
ขั้นตอนคือให้เบิ่งเรียบร้อยแล้ว
ไก่น้ำปลาแล้วเฮ็ดแซ่บอยู่
ขาดบ่ได้คือหยัง <laughs> ขาดไม่ได้คือ
ผงนัวติ
เอา
ดี
พี่น้องประมาณจัก10 16 17นาทีเนาะ
แต่แซ่บ
จังค่อยว่ากัน
มีนะแม่มีนะแม่ เขาแต่ว่าสิเป็นขอเฮียนแม่นาพะนะ แม่นา พ่อใหญ่คมนี่แหม สิไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดกระต๊อบอยู่หั้น ไปอยู่ก่อนพะนะ แม่นานี่แหม พ่อแม่ป้าแหม มันกระโดด
หมู่ใด หมู่ใด
นี่แม่นาซอยเข้าไปทางเรือนนั่น หม้องกกอั่นบักขามน้อย
พี่น้องหม้อกำลังเดือดเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง <coughs>
เขาสิให้ออกสิ้นเดือน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อที่มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งคุณแม่สุภาพเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตอนแลงเมนูหลายอย่างค่ะ
เพราะว่าสิเอาคนลาวคนงานมาอยู่
เฮ็ดแล้วก็จักหน่อยจั่งกินแซ่บๆยั่วๆนัวๆ
เราอยู่ตั้งหลายปีเนาะแทนที่สินั่น
เอา
ว่าให้คนงานลาวมาอยู่
ตอนนี้ไลฟ์สดบ่ทันได้ค่ะพี่น้อง ของคุณแม่สุภาพ อดเอาซะเกิน บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิหันปลดให้ ไลฟ์สดบ่ทันได้ก็เลยบ่ได้เว้าได้จานำพี่นำน้อง มีแต่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปลง <coughs> ถ่ายคลิป <coughs> ป๊าดมันคือเป็นเอาๆอึ้งตึงคือจั่งเห็ดสิเกิดแท้หรอ เห็ดสิเกิดบ่
เดี๋ยวเขาเจ้าโอนเงินมา1,000ให้ซื้อแนวกินบ้านดาวซื้อใส่มันละ
<coughs> เอาซุมนั้นบ่เปิดไฟมันเห็นหุงบ่ล่ะลูก
เห็นหม้องเปิดพุ่นแหล้ว
ฮะ เปิดไฟบ่เห็นหุงบ่
เห็นหม้องเปิดบ่
พากันเฮ็ดอันต่อหยังเกาะต่อสายต่อหยังไว้ติ
ไอ้นี่สิมาอยู่ใจเกินร้อยติบ่ ก็
เห็นโพสต์ ที่นี่ใจเกินร้อย
เอาคนคือออกจากห้าหกเบิดละบาด
ออกแล้ว
จั่งใดน้อบัดนี้เนาะ ผู้นั้นผู้นี้ก็ออกมาผู้นั้นเว้า
เฮ็ดลำซิ่งแล้วบัดนี้
จ้าไปทางไหนบุมื้อนี่
เวทีเขาอลังการนี่เนาะ
ไปจวดไปจาดเขาแล้วว่าท่านมาสิมาแล้วล่ะ
ผู้ใดสิได้
แม่น
แต่ว่าถึงท่านฮอดแต่ว่าสิไกลหรือใกล้
จวดจ้าดขึ้นมา
ถ้ามันไกลก็พุ่นแล้วเด้อ2 ทุ่ม 3ทุ่มเด้มาฮอด
หมอลำใหม่ก็ส่ำนี้มันบ่ธรรมดาเดะ
นี่ล่ะนางฤก็สิเงินยังญ้อน
สุดยอดเลยเดะ
นี่ ก็เลยว่าเงินลูกน้องออกก็สิไปอันนั้นนี่จั่งซี้นะ
เป็นสิมาแข่งกับหมอลำใหญ่ได้สบายเลยเนาะ ปีแรกก็ได้ ปวดแล้ว งานก็น้อยกว่างานเนาะ
บางคนเขาก็บ่มักเขาว่าแอนกับนกบางคนก็บ่มักแอนบางคนก็บ่มักนกแล้วมาอยู่นำกันจั่งซี้แหม
อืม
ยังไปอยู่นำกันก็ยังบ่เบิ่งเขาว่า คนเรามันมักบ่คือกันคือว่า
ผู้ฮักผู้ชัง
แม่น
เอาต้องเข้าใจ ผู้ฮักเข้าก็ดีผู้ชังเข้าก็หลาย
เอาพี่น้องถือกินแล้ว กำลังเดือดกำลังเดือด เดี๋ยวจะพาไปสริม ถือกินหอมหวนๆเหรอ
อะไร
กำลังเดือด
เดินว่างแล้ว
<coughs> 10เท่าไหร่ 11 12 นาทีเลยจ้า ประมาณ15 นาทีเดี๋ยวสิพาไปซิม ซิมเบิง เอาองติงฝนบ่ตก คันแม่นฝนตก สมมุติว่าตกแล้วมันสิเป็นเอาจังซี่ก็เห็ดสิเกิดเลยเด้
น้องแนนแหมจะอีหยังบ่รู้ น้องแนน เอาทุกหม่องเลย น้องแนนที่ขอเฟซไปหาผู้นั้นผู้นี้น่ะ
แม่งบ่แม่นหนังช่อง 7เลยล่ะบ่
ทุ่มกว่าแล้ว
หนังเรื่องนั้น
ซื้อโทรทัศน์มาก็บ่ได้เบิ่งซื้อมาตั้งไว้ซื่อ โทรทัศน์ก็ได้ โทรทัศน์สมัยนี้สำบายเนาะ มี YouTube มีหยังมีเรียบร้อยแน่
แม่น
พี่น้องเดี๋ยวกันหมอกำลังเดือดเดี๋ยวสิพาไปซิม พะนะ ซุมหมู่นั้นเขาก็ต่อสายต่อหยัง
โทรหาครูเอกนะ
ต่อไปทางงานมื้ออื่น แบตเตอรี่ต่ำพะนะโอ้ยเนาะ ก็เลย แบตเตอรี่ต่ำ <coughs> ก็เสียบอยู่ได้ล่ะเสียบก้นมัน อดเอาพี่น้องเดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้ว ผู้บ่ทันได้เห็นก็เบิ่งแล้วก็สิจื่อได้อยู่ตัวสูตร <coughs> สูตรไก่ต้มน้ำปลา เบิ่งแล้วก็เอาจื่อเอาเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาว่า อันนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงเฮ็ดจังใด
เพื่ออยากวิธีนี้ว่าติ
เพราะว่าคุณแม่สุภาพก็ ถ่ายให้เบิ่งแล้ว ให้เบิ่งวิธีเฮ็ดแล้วแล้วก็เอาหยังใส่แหน่ ไปกดคลิปย้อนหลัง
สาวลิลลี่บ่
ปวดโพดเนาะ
คุย พรุ่งนี้เรากินไส้ย่างไหมขันเงิน1,000เนี่ย ซื้อใส่ซื้อหมูมาย่างเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้
โอเคแล้วซื้อไปพุ่นละไปเฮ็ดพุ่นละ
สิพาไปซีมเด้อบาด พาไปซีมสาเกิน ประมาณ15 นาทีแล้ว เดือดบุบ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 เหรอพี่น้องเดือดหลาย เดือดแห้งแล้ว <coughs> ซิมสาเกิน ชิมดูน้ำมันก่อนนะจ๊ะ อาจจะพอดีพี่น้อง อาจจะพอดีเดี๋ยวให้มันเปื่อยก่อน นั่นค่ะ ไก่ต้มน้ำปลากำลังฟดลวงๆอยู่ค่ะพี่น้อง <coughs> ซีมน้ำพอดีพอดีเลย โอ้นุ่มเอ็ดปรุงแม่นอีหลีว่ะ พอดีพอดีเลยจ้า อร่อย เจื้อเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี่ สูตรไก่ต้มน้ำปลาพะนะ <coughs> พอดีพอดีเลยจ้า เดี๋ยวเอาอีกประมาณจัก 4-5 นาทีเนาะค่ะเนาะ 4 นาที มันก็สิเปื่อยพอดีล่ะ ก็จะเปื่อยพอดีพอดี ปีนลงจักหน่อยพี่น้อง ปีนลงจักหน่อย ปีนโตมันลงจักหน่อย ปีนท้องมันลง เอาหลังมันขึ้น <coughs> อีกประมาณจัก 3-4 นาที
เดี๋ยว 20 กว่า
20 นาที เพราะว่าไก่ก็สิพอดี ซิมแล้ว โอเคอยู่
นี่สิไปตำแจ่ว
ไปตำแจ่วบักพริกดิบเด้อ ตำแจ่วบักพริกดิบแล้วก็
แจ่วใส่บักหวานเนาะ
บ่ใส่หวาน แจ่วบักนาวส้มใส่น้ำปลานี่ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่บักนาว ใส่แป้ง เอาพี่น้อง บัดนี้คุณแม่สุภาพก็สิอีก 2 นาทีก็จะปิดคลิปแล้วจ้า ปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อ ที่ว่ามาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งคุณแม่สุภาพเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้ จักหน่อยก็สิขึ้นไปเบิ่งหนังล่ะจ้ะ กินข้าวกินหยังแล้ว เดี๋ยวตอนนั้น <coughs> ตอนกินกะให้หนุ่มเอ็ดไลฟ์ให้เบิ่งหรือว่าเจ๊สุภัตรา ตอนนี้คุณแม่สุภาพกะสิปิดคลิปแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อที่มาเยี่ยมมาชม มาเบิ่งคุณแม่สุภาพเฮ็ดคลิป เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ <coughs> อ่อมนกแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลา มื้ออื่นก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <coughs> เอา ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ ออกจากบ้านออกจากซองกะดูแลเจ้าของ <coughs> ดูแลตัวเองแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย ตอนนี้ก็บ้านเมืองเฮามันก็คือว่าล่ะ บ่คือเก่าคือหลังเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของ เบิ่งกันไป ดูแลกันไปเนาะค่ะเนาะ ใส่หน้ากากอนามัย ใส่แมส ก่อนออกจากบ้านจากซอง ไปพบปะกับผู้นั้นผู้นี้ คนส่วนหลายส่วนรวม เฮาก็ดูแลเจ้าของเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นโรค มันเป็นภัยมา มันก็ยาก ให้พี่ให้น้องคิดเอาหั่นล่ะ เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทั่วโลกทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องฝั่งซ้าย มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมคุณแม่สุภาพ เบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆ ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ <coughs> ใบบักกูดให้คุณแม่สุภาพนำแน่ค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ให้อยู่รอดปลอดภัยสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ